เปิดแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่หมวยขอ โอเค แอดมินปักไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สายประหยัดจัดมาสวยๆสำหรับกลุ่มรถ HYBRID นั่นเองค่ะ มาเลยนะคะ รถสวยรถดีต้องที่ชาลีค่ะอ่ะ สวัสดีนะคะ ทั้งสองคนดูแอดมินเราแน่ๆเลย <laughs> ลูกค้ายังไม่เข้ามานะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ใครที่เข้ามาดูอยู่นะคะ ก็ทักทายนะคะสำหรับวันอังคารวันนี้พี่หมวยก็มีรถ New In เข้าใหม่อยู่แล้วนะคะ ตามแคปชั่นที่ตั้งไว้ให้เลยนะคะ นั่นก็คือรถสายประหยัดน้ำมันพรีเมียมค่ะนะคะเผื่อลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาตัดสินใจนะคะ อยากจะได้รถที่ประหยัดน้ำมันแต่ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจใช้พวกกลุ่มรถไฟฟ้านะคะ ลองมาก่อนก็ได้นะคะ เราลองมาดูพรีเมียมคาร์ก็ได้นะพี่หมวยไม่ได้โจมตีกลุ่มรถไฟฟ้านะ no no นะคะ อย่าดราม่านะคะ แต่ว่าคนเรามีความชอบหรือความรู้สึกที่มันไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปนะคะสำหรับบางท่านที่อาจจะคำนึงถึงว่ามันรออีกสัก 5 ปีรออีกสัก 3 ปี ค่อยซื้ออะไรอย่างเงี้ยระหว่างนี้ก็ลองมาดูกลุ่มพรีเมียมคาร์ได้นะคะไม่ใช่กลุ่ม ไฮบริดหรือว่าเรียกว่านะ ประหยัดน้ำมัน
ประหยัด
นะคะ และจริงๆแล้วอ่ะที่ชาลีคาร์ของเรานะคะ พี่หมวยไม่ได้มีแค่กลุ่มรถที่เป็นพวกรถ เรียกไงดีอ่ะไม่ได้เป็นแค่กลุ่มรถที่เป็นรถ
น้ำมันอย่างเดียว
ใช่นะคะ เราก็มีพวกกลุ่ม HYBRID ด้วยนั่นเองนะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่แบบอยากได้รถอื่นๆ เราก็มีเลือกอะจริงๆมีหลายคันมากนะ แต่ว่าพระเอกของเราเนี่ยเขาจะเป็นวันนี้นะจะเป็น Toyota Corolla Cross นะคะ แล้วก็ Toyota C-HR ค่ะบอกเลยนะว่าที่ร้านนะขายดีมาก สวัสดีทั้ง 9 คนดูนะคะ ใครดูอยู่ตอนนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าแอบดูตอนที่กำลังทำงานอยู่ หรือว่ายังไม่ว่างไม่สะดวกนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แค่แบบกดหัวใจกดถูกใจมาให้กันพี่หมวยก็ดีใจแล้วนะคะ หรือว่าจะแชร์เก็บไว้ส่วนตัวหน้า Facebook กลับบ้านไปก่อนนอนจะดูรถย้อนหลังก็ได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ เพราะว่าไลฟ์สดเราไม่ได้ลบอยู่แล้วเนาะอ่ะจริงๆ มีให้ลูกค้าเลือกที่เป็นกลุ่มแบบ HYBRID เปลี่ยนน้ำมันอะหลายคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Corolla Cross ตอนนี้ในร้านมีทั้งหมด 3 คันนะคะ แล้วก็ถ้าจะเป็น HRV จะมีอยู่ 2 คัน HRV เป็นตัว eHEV RS เลย โอ้โหพี่ ตอนน้องคันนี้ออกห้างป้ายแดง ตอนน้องคันนี้ออกห้างป้ายแดงนะ แบบ เพิ่งออกใช่ไหมต้องบอกก่อนเลยว่า รอรถนะ ต้องมี 3 เดือน 6 เดือนเลยนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยล้านต้นๆ วันนี้เอามาขายแค่แบบ 800,000 กว่าบาท เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ชมด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปดูรถที่เป็นรถไฮไลท์สำหรับไฮไลท์เราวันนี้ก่อนเนาะแล้วก็จริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าเป็นกลุ่มพวกรถ HYBRID อะพี่หมวยมีทั้ง Toyota Camry ด้วยนะ มีค่อนข้างเยอะเลยเนาะยังไงอยากให้ลูกค้าเนี่ยลองเข้ามาดูมาชมนะคะ ที่ชารีคาของเราไม่ว่าจะเป็นสาขาสำนักงานใหญ่ที่อยู่แยกลิขิตชีวัน หรือจะเป็นสาขาสันผีเสื้อนะคะ หรือว่าสาขาเทพปัญญาได้หมดเลยทั้ง 3 ที่นะคะอ่ะมาเรามาดูโอ้โห นางเอกของเราวันนี้เลย อันนี้ต้องบอกก่อนว่า จริงๆ คันนี้ พุ่งตรงเลยนะ พุ่งตรงเลยพี่หมวยขายขาดทุน คันนี้เพราะอะไรรู้ไหม อันนี้แบบบอกได้เลย จริงๆอ่ะเป็นรถของที่บ้านพี่หมวยใช้พี่หมวยซื้อมานะคะ เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วเลย นะ แล้วก็คุณแม่เนี่ยเอาไปใช้เพราะขับดีมาก แต่ตอนนี้นะคะ ก็มีการเปลี่ยนรถให้คุณแม่ บอกเลยว่าคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไป ดูแลดีมากแน่นอนนะคะ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย และที่สำคัญคันนี้พี่หมวยขายขาดทุนด้วย ปี 64 แท้นะคะ หรือว่าปี 2021 ออกห้าง ป้ายแดงราคาประมาณ 1,179,000 นะขาวมุกบวก 12,000 และหลังคาดำเพิ่มอีก 8,000 บอกเลยลูกค้าวันนี้แบบขายแค่ 6 ปลายปลาย พี่ลูกค้าจะประหยัดกว่าป้ายแดงไปประมาณแบบ เกือบ 50% เลยเนาะ นะคะ เกือบ 50% เลยสำหรับคันนี้ ย้ำอีกที 15 คนดูที่ดูอยู่ตอนนี้นะ จะ 20 คนดูละพี่หมวยกล้าการันตีได้เลยว่า CHR คันนี้ พี่หมวยขายขาดทุน ใครได้ไปคุ้มค่ามากนะคะ เพราะว่าพี่หมวยขายในราคาที่ถูกมาก ปกติถ้าเป็น CHR ปี 19 เราเพิ่งขายไปคันสีแดง เนี่ยเซลล์พี่ปอนเซลล์พี่ปอนจ๋าเซลล์พี่ปอนเป็นคนขายให้ลูกค้าเลย พี่หมวยขาย 6 เท่าไหร่แล้วนะ 6 กลางๆอ่ะ 645 หรือ 635 ไอ้คันสีแดงปี 19 แต่คันนี้ปี 21 แท้พี่ ปี 21 นี่ปีละปี 64 เนาะ ปี 64 แท้ เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดที่เขาแบบเพิ่มลูกเล่นมาแล้ว แล้วขายเพียงแค่ 6 ปลายปลายพี่หมวยบอกเลยนะว่าหมวยแบบคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่เป็นของดันลอปด้วยนะคะสำหรับ Toyota CHR เหลือคันเดียวนะยิ่งหมวยย้ำอีกทีเหลือคันเดียว พี่บอกเลยว่าคันนี้พี่หมวยเหลือคันเดียวด้วยนะคะ CHR ที่ร้านนะช่วงก่อนมีมัน 3-4 คัน พี่จ๋าหมวยขายไปหมดเลย คือขายดีจริงๆ อันนี้กล้าการันตีได้ว่า CHR เนี่ยเป็นอีก HYBRID อีกรุ่นหนึ่งนะคะที่ขายค่อนข้างดี ถ้าให้เทียบนะระหว่าง Toyota Cross กับ Toyota CHR ที่ร้านนะพี่หมวยขาย CHR ได้เยอะกว่า Toyota Cross นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบ รูปลักษณ์รูปทรงหรือว่าการได้ใช้งานเนาะอ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันอีกคัน เดี๋ยวแบบให้ดูเป็นแบบ เรียกว่าไงดีอะให้ดูเป็นเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่หมวยจะมาเจาะจงให้แต่ละคันรุ่นปีรายละเอียดเลขไมล์ต่างๆเนาะอ่ะมาเลยค่ะสำหรับ Toyota Corolla Cross นะนี่ Cross ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ น้องเขาจะเป็นตัว Premium Safety เนาะเพราะว่าเขาจะมีหลังคา เรียกไงเดีย moonroof เล็กๆ ด้านบนให้นะคะ ซึ่ง Toyota Cross เนี่ยเขาก็ทำออกมานะ ให้เป็นเรียกไงเดียขยายไซส์มากกว่า Toyota CHR เพราะ CHR เนี่ยเขาจะออกแบบมาให้แบบเหมือนคล้ายๆ ทรง coupe หรือว่าคูเป้เขาได้รับแรงบันดาลใจแบบนั้นนะคะแต่ว่า Toyota Cross เนี่ยเขาออกแบบมาใหม่เพื่อตอบสนองนะคะให้กับกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มครอบครัวนะคะหรือกลุ่มลูกค้าที่ เรียกไงดีอะต้องการเน้นเอาไว้ใช้งานจริงๆ นี่ Cross นะคะที่ร้านจะมีทั้งหมด 3 คัน ซึ่งไม่ได้มีแค่สีดำนะ พี่หมวยจะมีสีขาวด้วยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่แบบเอยอยากเข้ามาทดลองขับ อยากเข้ามาดูรถจริงนะคะปรึกษาเรื่องสินเชื่อนะ ยังไงก็ลอง walk in เข้ามาที่สาขาลิขิตชีวัน หรือว่าจะไปที่สาขาสันผีเสื้อก็ได้ รถอยู่ตรงนั้นนะคะอ่ะนี่ Cross อุ้ยตัวนี้เป็นท็อปสุดนะ แน่นอนว่าภายในเขาจะเป็นเบาะสีแดง แดงเลือดหมูแดงกำมะหยี่อะพี่ จะมีให้เฉพาะตัวท็อปนะคะ พี่จ๋ามันอาจจะมืดๆหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้เหมือนฝนใกล้ตกแล้วเนาะผมเนาะ
ใช่ครับ
เหมือนฝนใกล้จะตกนะคะ ลูกค้าจ๋าหู สวยมากแล้วบอกเลยนะว่า ราคาตัวนี้ปี 63 นะคะ พี่หมวยขายเพียง เท่าไหร่นะ 839,000 บาทสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ Toyota Corolla Cross เป็นตัว 1.8 Premium Safety Hybrid ก็คือเป็นตัวท็อปสุดเลย ออกห้างป้ายแดงก็ล้านต้นๆเหมือนกันนะคะ แต่พี่หมวยรู้สึกว่าตอนยอดขายของมือหนึ่งอะยอดขายมือหนึ่งอะ Toyota Cross จะกินขาดกว่า Toyota CHR อันนี้เราเอาความจริงมาบอกหรือว่าเอาความจริงมาเล่าสู่กันฟังนะ เผื่อลูกค้าท่านไหนที่แบบเอยอยากสอบถามด้านนี้เพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าที่ร้านอะ CHR ก็ขายดีเหมือนกันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะทำไม แต่ว่ามือหนึ่งอะ Cross อะขายดีมากๆเลยนะคะอะลองมาดูรายละเอียดได้ก่อนนี่ ด้านหลังของเขานะ เดี๋ยวพี่หมวยแบบลองรีวิวตัว Toyota Corolla Cross ให้ลูกค้าก่อน แล้วเดี๋ยวยังไงอะลูกค้าลองไปดูสำหรับ CHR นะคะความต่างของเขาเนี่ยจะค่อนข้างต่างมากๆ เผื่อว่าลูกค้าท่านไหนนะคะที่ สนใจมองหากลุ่มรถ HYBRID เนาะอ่ะตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ภายในของเขาค่อนข้างสวยเลยสำหรับ Toyota Corolla Cross ปี 63 ตัวท็อปสุดคันนี้นะคะ เขาจะเป็นพวกทรงรถที่เป็นพวกกลุ่ม คล้ายๆเรียกว่าไงดีอ่ะ จะ คล้ายๆจะ SUV ก็ไม่ใช่
เขาใช้คำมันใหญ่
เพราะว่า เพราะว่าไซส์มันค่อนข้างแบบใหญ่นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้ว เพราะว่าเขาเป็นตัวท็อปสุด นี่แน่นอนหรอกห้างเป็นล้านเนาะเขาก็ต้องอำนวยความสะดวกต่างๆให้มานิดนึง ลูกเล่นออปชั่นของเจ้า Cross อะค่ะเขาจะมีให้เยอะกว่า Toyota C-HR ยังบอกก่อนนะคะอ่ะด้านท้ายสามารถเก็บสิ่งของสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลย นี่ลูกค้าลองดู พี่หมวยจะเดี๋ยวจะไปเทียบกับ C-HR ให้ดูนะคะเผื่อว่าลูกค้าไหนที่กำลังเทียบรถ2คันนี้อยู่เนาะเผื่อได้เป็นช่วยไลฟ์สดนี้จะได้ช่วยลูกค้าไว้ตัดสินใจเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะอ่ะตัวนี้ด้านท้ายดูได้เลยนะคะ มีแผ่นพลาสติกรองท้ายติดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วเราไม่เอาออกนะ อะไรที่เดิมแล้วมันดีกับตัวรถอยู่แล้วพี่หมวยให้นะคะ แต่อะไรที่มันไม่ค่อยดีไม่ค่อยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวพี่หมวยจะปรับเปลี่ยนให้นั่นเองเนาะนี่ลูกค้าจ๋าถ้าเป็นพวกกลุ่มรถใหม่ๆนะพี่หมวยต้องบอกก่อน ถ้าเป็นพวกกลุ่มรถใหม่ๆนะคะ ตั้งแต่แบบปี 19 หรือ 20 ขึ้นไปประมาณนี้เนาะเขาจะไม่มี เรียกไงอะไม่มียางอะไหล่สำรองแล้วนะคะ ทุกรุ่นเลยนะสำหรับ Toyota นะไม่ว่าจะเป็น Toyota Yaris Toyota C-HR Toyota Sienna อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไม่มียางอะไหล่สำรองมาให้ลูกค้าแล้ว
ป้าวันบอกว่าป้าวันแวะมาแชร์ให้แล้วนะคะ เรารักชาลีคาค่ะ
จริงเหรอคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอเข้าไปชมนิดนึงนะคะ
ถ้าผมจำไม่ผิด
พี่วัน
น่าจะออกสวิตไปมั้งครับ
จริงเหรอคะทำไมแอดมินเราแบบทำลูกค้าเก่งจังขอบคุณค่ะพี่วันค่ะขอบคุณมากเลยนะคะรถติดปัญหาอะไรยังไงก็แวะเข้ามาที่ชาลีคานะคะพี่หมวยยินดีต้อนรับอยู่เสมอนะคะออกรถไปยังไงก็เป็นลูกค้าเก่าของเราอยู่แล้วเดี๋ยวเราช่วยดูแลให้ติดอะไรยังไงรถมีปัญหาเล็กน้อยอะไรยังไงก็เข้ามาหาเราได้ตลอดเลยนะคะขอบคุณค่ะที่อุดหนุนกันนะอ่ะมานี่เลยนะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นตัวเติมลมยางนะคะไม่ว่าจะเกิดแบบยางรั่วซึมหรือว่าหนีบใส่ตะปูใดๆเนาะนี่เห็นไหมยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยพี่ลูกค้าจ๋าดูได้เลยเก็บมาให้ลูกค้าเดิมครบหมดเลยนะคะถ้าเป็นปี 19 หรือปี 20 ขึ้นไปนะประมาณนี้แหละเขาจะไม่ได้มียางอะไรสำรองมาให้ลูกค้าแล้วนะคะเขาจะใช้เป็นตัวเติมลมยางแบบนี้มาให้ซึ่งพี่หมวยมองว่ามันใช้งานง่ายกว่าเวลาผู้หญิงขับขี่ใช่ปะ ยางแบนกลางทาง เราจะมาไขไงอะเราจะเปลี่ยนยางอะไรไงทำไม่เป็นนะ ตัวนี้เลยจบนะคะทุกอย่างอยู่เดิมอยู่ครบเลยอุปกรณ์เนาะนี่บอกก่อนนะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชมไลฟ์สดหรือว่าดูไลฟ์สดมาเดี๋ยวพี่หมวยมีราคาพิเศษมากๆให้เลยนะพี่แคปหน้าพี่หมวยเลยและส่งเข้ามาในแชทเพจหรือว่า add ไลน์ add ร้านนะคะเข้ามา แคปมาเลยว่าพี่หมวยบอกแล้วนะว่าส่วนลดถ้าดูไลฟ์สดมาพี่หมวยให้พิเศษ นี่บอกได้เลยนะคะฝาท้ายไฟฟ้าฝาท้ายเดิมนะคะไม่มีการชนเปลี่ยนฝาท้ายใดๆมาลูกค้าจ๋าสังเกตจากที่เม็ดอาร์คได้เลยเห็นไหมเขาเป็นเดิมๆถ้ามันเปลี่ยนฝาท้ายหรือว่ามีการซ่อมทำสีมามันจะไม่มีรอยเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้อยู่แล้วนะคะอันนี้คือพี่หมวยกล้าการันตีได้เลยนะลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลัง เลือกรถดูรถยังไม่เป็นมาเลยที่ชาลีคาร์นะคะเพราะว่ารถทุกคันเนี่ยพี่หมวยคัดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะถ้ามันรถมีอุบัติเหตุรถชนประวัติไม่ดีดูเลขไมล์แล้วมันทำแม่งพี่หมวยก็ไม่รับนะไม่รับซื้อนะคะแล้วก็ไม่ขายให้ลูกค้าด้วยนั่นเองเนาะอ่ะฝาท้ายไฟฟ้าปิดเลยนี่กดแค่นิดเดียวนะเขาก็จะลงให้เองอัตโนมัติเลยเนาะแล้วก็เบาะเขาจะเป็นเบาะแบบ 60-40 นะคะลูกค้าท่านไหนที่แบบเฮ้ยมีถุงก๊อฟ สัมภาระเยอะพับเบาะลงไปวางของได้อีกเยอะมากไปเราไปดูข้างในอันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวพี่หมวยจะบอกราคากับส่วนลดคันนี้ให้นะคะแต่ว่าจะบอก ตอนรีวิวข้างในเสร็จนะลูกค้าท่านไหนที่กำลังรอส่วนลดแล้วก็รอราคาจากพี่หมวยอยู่นะคะ รอสักครู่นี่ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นแบบ moonroof ด้านบนให้เลยซึ่งมันจะเป็นอีก option หนึ่งที่ Toyota CHR เขาไม่ได้มีมาให้ลูกค้านะคะมันก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยเนาะที่ทำให้มือหนึ่งอ่ะเขาค่อนข้างขายดีอันนี้คือสตาร์ทแล้วนะค่อนข้างเงียบมากนะคะถ้าเป็นตัวแบตเตอรี่ HYBRID ซึ่งแบตเตอรี่ HYBRID นะคะ Toyota เนี่ยรับประกันอยู่แล้ว10 ปีหรือว่า 150,000 กิโลเนาะและที่สำคัญนะคะแบตเตอรี่ HYBRID ของ Toyota เสถียรมากพี่หมวยแบบด้วยความที่เราอยู่วงการรถมือสองมานะคะ5 ปี 6 ปีเอาจริงไม่เคยได้ยินข่าวหรือขายพวกกลุ่มรถ HYBRID ออกไปแล้วเจอปัญหาแบตเตอรี่ HYBRID เลย แม้ว่าจะเป็น รุ่นแรกๆที่เขาทำมา อาร์มทันไหมพีอูดอะ เคยเห็นปะแต่ว่า
เคยทุกวันนี้ก็ยังมีคนขับอยู่นะ
ก็ยังมีคนขับใช่ไหมพี่ Toyota Prius นะคะพี่หมวยเคยขายไปแบบ 5-6 ปีตั้งแต่แบบเริ่มเข้ามาทำรถมือสองบอกเลยว่าไม่เคยมีปัญหาพี่หมวยไม่เคยเจอ feedback เลยนะคะต้องบอกว่าระบบของแบตเตอรี่ HYBRID ของเขาเนี่ยทำมาดีมากแล้วก็เสถียรมากๆเลยอันนี้คือจุดดีจุดเด่นของ Toyota ที่เป็นกลุ่มแบตเตอรี่ HYBRID นั่นเองนะคะอ่ะรับประกันย้ำอีกที10 ปีหรือว่า 150,000 กิโลนะคะสำหรับแบตเตอรี่ HYBRID นะอ่ะมีหน้าจอขนาดใหญ่ให้นะคะเชื่อมต่อบลูทูธทุกอย่างเป็นหน้าจอ touch screen ได้หมดเลยนะคะคันนี้เลขไมล์ประมาณ 70,000 กว่าๆนั่นเองนะไม่เยอะแล้วนะคะฟังก์ชันต่างๆก็จะมีทั่วไปเลยนะคะ Cruise Control Auto หรอนะคะหรือว่าจะเป็นส่วนของตัว multifunction ต่างๆนะอาจจะมืดนิดนึงนะลูกค้าเพราะว่าวันนี้แบบข้างไอตัว ท้องฟ้ามืดฝนนิดนึงนะคะต้องรีบไลฟ์สดก่อนเดี๋ยวฝนจะตกอีกละนะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเปิด มูนรูปให้ลูกค้าดูนี่บอกเลยนะคะว่า ฟังก์ชันนี้นะคะ ออปชันนี้ Toyota CHR ไม่ได้มีให้ ถ้าลูกค้าอยากจะได้รถประมาณนี้ ออปชันตัดเต็มนะคะ ให้มาเลือกที่ Toyota Corolla Cross ละกันเนาะอ่ะตัวนี้นะคะเห็นไหม book คู่มือต่างๆนะคะ อยู่เดิมอยู่ครบเลย ภายในก็จะเป็นสีแดงเลือดหมูแบบนี้นะคะ แล้วก็ body หรือว่าภายในของตัวรถเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยอ่ะมาเดี๋ยวเราไปบอกราคานะคะ บอกรายละเอียดพี่หมวยจะอยู่กับแต่ละคันไม่นานนะ วันนี้บอกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกสักคัน 2 คันที่เป็นกลุ่มรถ HYBRID นะคะให้ลูกค้าได้เลือกได้ชมเพื่อเพิ่มเติมเผื่อว่าท่านไหนที่กำลังมองหาตามหาอยู่นั่นเองเนาะอ่ะมาเราไปดูด้านหน้ากันเลยดีกว่า นี่คันนี้ย้ำอีกทีนะคะว่ามีแค่คันเดียวเอ้ยสีดำอาจจะมีแค่คันเดียวสีดำตัวท็อปมีคันเดียวเนาะตัวนี้ Toyota Corolla Cross นะคะ ตัวนี้ปี 2020 ท็อปสุดไมล์ 70,000 กว่าโล พี่หมวยขายเพียง 839,000 บาทนะคะ ปกติส่วนลดเนี่ยให้ 20,000 ใช่ไหม แต่ว่านานๆทีพี่หมวยจะมาไลฟ์สดนะคะ นานๆทีเมื่อไหร่เมื่อวานก็ไลฟ์นะอ่ะคันนี้ ใครที่ดูอยู่capture หน้าจอหน้าพี่หมวยมาเลย คันนี้ให้เลยนะคะ ส่วนลดอยู่ที่ 29,000 บาท เพราะฉะนั้นราคาเหลือเท่าไหร่อาม 29,000 เหลือ
ราคาเท่าไหร่ฮะ
เราขาย 839 ลด
839
29,000เอาอันนี้ตกคณิตศาสตร์
ผมไม่ได้เรียนสายนี้มาครับ
เหลือ 810,000 บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ค่างวดนะคะ อยู่ที่ประมาณ 16,000 ไม่เกินนี้เลยนะคะสำหรับเจ้า Toyota Corolla Cross ฝากไว้ให้ลูกค้าด้วยอ่ะเรามาดูกันอีกหนึ่งคันนี่ ลูกค้าคะใครดูอยู่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ หรือ กดคอมเมนต์มาก็ได้ กดหัวจงหัวใจอะไรมาให้กันก็ได้นะคะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น Toyota CHR ที่เป็นตัวนางเอกของเราเลยวันนี้นะคะ บอกเลยว่าคันเนี้ยพี่หมวยขายขาดทุน จริงๆนะขายขาดทุนจริงๆ แล้วก็บอกเลยว่าขับดีมากใช้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็น Toyota CHR 1.8 HV High หรือว่าตัวท็อปสุดเลยนะคะ ปี 2021 คันนี้บอกราคาเลยได้ไหม บอกราคาเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ 699,000 บาท ไม่อยากพูดดังเลยอ่ะ เพราะว่าคันนี้พี่หมวยขาดทุนจริงๆนะคะ 699 ลด 20,000 เหลือ 679,000 บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ค่างวดก็ประมาณ 12,000 หรือ 13,000 ไม่เกินนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะอ่ะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ลายล้อแม็กเนี่ยเขาเป็นลายล้อแม็กใหม่มาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วดูได้เลยนี่ ถ้าเป็นตัวรุ่นตั้งแต่ปี 2019 ขึ้นไปนะคะล้อแม็กเขาจะเป็นล้อแม็กลายใหม่เนาะถ้าปี 18 เนี่ยล้อแม็กมันจะเป็นล้อแม็กเดิมอยู่นะคะที่ยังไม่เป็นล้อแม็กแต่งแบบนี้นะตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะคะแล้วก็จะเป็นหลังคาดำและมาให้ลูกค้าไว้เรียบร้อยแล้วนี่ภายในลองดูได้เลยคันนี้ไม่ประมาณ 60,000 กว่าโลนะคะลูกค้าขาไม่ 60,000 กว่าโลและที่สำคัญเลย CHR ทั้งร้านเหลือคันเดียวใครจ้องใครตามหาอยู่ย้ำอีกทีนะ ใครที่จ้องใครที่ตามหา Toyota C-HR สีนี้ สเปคนี้ราคาประมาณ rate เท่านี้นะคะ มีคันเดียวมาที่ชาลีคาร์ได้เลยที่สำคัญนะ พี่หมวยบอกก่อนว่า C-HR เป็นรถอีกคันหนึ่งที่แบบ พี่หมวยยกให้เป็นหนึ่งในดวงใจนะคะ เมื่อก่อนพี่กี้ ต้องซื้อ C-HR ทิ้งเวลาให้พี่หมวยประมาณ 3-4 คัน เพราะว่าพี่หมวยชอบรถรุ่นนี้มาก ขับดีช่วงล่างดีนะคะ เรื่องไงดีช่วงล่างเขาเป็นช่วงล่างของ TNGA แล้วนะคะ ปีกนกของเขาเนี่ยมันจะไม่ มันจะค่อนข้างแตกต่างกับกลุ่มรถเก๋งที่เป็นของโตโยต้าอื่น ยังไง พูดไปลูกค้าอาจจะไม่เข้าใจ แนะนำให้ว่า walk in เข้ามาทดลองขับดูก่อนได้นะคะ แล้วลูกค้าจะเข้าใจเองว่าทำไมคันนี้ถึงเป็นรถอีกหนึ่งคันในดวงใจพี่หมวย เมื่อก่อนนะพี่หมวยแบบใช้ C-HR คันนี้ปุ๊บลูกค้ามาซื้อปุ๊บพี่หมวยเอาอีกคันใหม่ในร้านมาใช้ตลอดเลยนะขับดีมากแล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยประหยัดน้ำมันจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็น C-HR หรือว่า Toyota Cross นะอัตราการสิ้นเปลืองของเขาเนี่ยจะอยู่ที่23 กว่าๆนะคะ23อัตราการสิ้นเปลืองประมาณ23เนี่ย ถูกประหยัดมากๆแต่เติมน้ำมันเต็มถังนะลูกค้าประมาณ 1,200 หรือ 1,300 นะคะ วิ่งได้ประมาณ600 กว่าโลพี่วิ่งอ่ะวิ่ง 1 กิโลอ่ะเหมือนลูกค้าจ่ายเงินแค่2 บาทจริงๆนะคะอันนี้ประหยัดจริงๆพี่หมวยใช้มาเองเลยรู้ว่าเฮ้ยมันประหยัดจริงๆนะคะสำหรับกลุ่มพวกรถ HYBRID เนาะแต่ถ้าลูกค้าไหนที่แบบเอ้ย ลองใช้ไฟฟ้านะคะแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะยังไม่ถูกใจอาจจะยังไม่ชอบขี้เกียจชาร์จบ่อยๆก็ลองเปิดใจมาใช้ HYBRID ดูก่อนก็ได้นะเผื่อว่าท่านไหนที่แบบยังไม่ถูกใจกลุ่มรถไฟฟ้านะคะอ่ะลองดูได้เลยนะคะด้านในสะอาดสวยสีดำเนาะแต่ว่า C-HR เนี่ยเขาจะออกแบบมาทรงแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหรือว่าออกแบบทรง coupe หรือว่าคูเป้นิดนึงนะคะอ่ะ เป็นไงสวยไหม ใช่วันนี้ ขึ้นขึ้นลงลงนะคะวันสำหรับวันนี้ไม่เป็นไรเนาะเผื่อว่าลูกค้าไหนที่กำลังทำงานอยู่นะหรือว่ากำลังเดินทางกลับบ้านไปรับลูกทำธุระต่างๆนะไม่เป็นไรไลฟ์เราไม่ลบนะเดี๋ยวลูกค้าสามารถไล่ดูย้อนหลังได้นะคะอ่ะดูด้านท้ายกันเลยนี่รูปแบบหรือว่าเรียกไงดีอะดีไซน์ของ C-HR นะบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะล้ำสมัยมาก เขาอะเปิดตัวมาปี 2018 จนณปัจจุบันนี้ 4-5 ปีเนาะอามเนาะพี่หมวยบอกเลยว่ารูปทรงหรือว่าดีไซน์ของเขานะมันไม่ตกยุคเลยอ่ะมันไม่ดูเก่าเลยอันนี้พูดตรงเลยลูกค้าขาว่าพี่หมวยขายถูกไปเปล่าวะ เอาจริงหรือว่าพี่หมวยขายคันนี้ถูกไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยขาดทุนไม่พอนะขายถูกอีกสำหรับ C-HR ปี 64 ย้ำอีกทีน้องเป็นปี 64 นะคะราคานี้คือปี 64 หรือว่าปี 2021 แท้นะปกติปี 19 อ่ะในร้านอ่ะพี่หมวยขาย 6 กลางๆแล้วอ่ะ645 655แต่เนี่ยปี21แล้วพี่ได้สีขาวด้วยนะคะขาวมุกมีคันเดียวราคานี้คือราคาตัดใจขายราคาแบ่งกันขายเอาละพูดเลยคันนี้ขาดทุนขายให้ลูกค้าด้วยนะคะอ่ะดูด้านท้ายได้เลยนะคะสภาพใหม่เห็นไหม ยังไม่เคยใช้เลยเนี่ยตัวเครื่องเติมลมยางต่างๆนะคะก็ยังไม่เคยใช้เลย เนาะ บอกได้เลยว่ารถทุกคันที่นั้นเราคัดมาให้ลูกค้านะคะแล้วก็มีการใช้งานที่จากเจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะทนุถนอมจริงๆเนาะเพราะว่าเราคัดรถให้ลูกค้าจริงๆนะคะอ่ะย้ำอีกที699ส่วนลด 20,000 บาทเหลือ679นะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ค่างวดนะคะประมาณ 12,000 บาทนะคะไม่เกินนี้เลยเผื่อลูกค้าท่านไหนที่สนใจตามหาอยากได้เนาะเพราะออกห้างป้ายแดงอ่ะมันล้านต้นๆนะคะสำหรับ CHR ถ้าพี่อยากผ่อน 12,000 นะคะพี่ต้องใช้เงินดาวน์มา 4-5 แสนเลยนะแต่ที่ชาลีคาจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถใช้เงิน0 บาทได้และที่สำคัญนะคะคันนี้ราคากลางเขาเหลือๆล้นๆเผื่อลูกค้าท่านไหนที่ เรื่องอย่างเงี้ยมีการผ่อนเครดิตตัวเองค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะอยากจัดเหลือจัดล้นนะคะนำเงินไปใช้จ่ายในส่วนต่างๆนะและพี่มองว่าพี่ผ่อนไหวมีกำลังที่จะผ่อนรายเดือนที่สูงขึ้นไหวคันนี้ก็แนะนำนะคะจัดเกินได้ประมาณ 200,000 ได้เลยสำหรับเจ้าคันนี้นะอ่ะมาไปดู อีกสักหนึ่งคันนะคะที่ไม่ใช่แบรนด์โตโยต้านะเขาจะเป็นแบรนด์ Honda เองนี่ตัวนี้ Honda ปีอะไรนะพี่ กี้
22
ปี 22แล้วก็มีสีแดงเดี๋ยวพาไปดูสีแดงด้วยนะคะอ่ะตัวนี้จะเป็น
แล้วเรามีสีแดงข้างหลัง
Honda HRV นะคะ 1.5 เลย 1.8 1.5 เนาะ 1.5 eHEV RS ท็อปสุดออกห้างประมาณล้านต้นๆบอกเลยนะว่าตอนที่เรื่องนี้บอกไงดีอะตอนที่เขา ป้ายแดงออกใหม่ๆนะลูกค้าขาถ้าลูกค้าจะซื้อลูกค้าน่าจะต้องรอรถประมาณ 3-6 เดือนเลยรอรถนานมากนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นสีพิเศษของเขาเลยคันนี้เดี๋ยวบอกราคาเลยกันเนาะเราขายเท่าไหร่นะ
พี่หมวย
899โอ้899
ติดจองแล้วนะ HYBRID ข้างหน้าสีเทาอ่ะ
รถอะไรพี่
อเวนซ่าไออินโนวา HYBRID
อ๋ออินโนวาติดจองแล้วนะคะพี่ลูกค้าผมเหมือนบอกไงว่ากลุ่มรถประหยัดน้ำมันน่ะพี่รถ HYBRID อ่ะขายดีมากพี่ช่วงนี้นะคะแล้วก็บอกเลยว่ายังเป็นที่ต้องการของลูกค้าอยู่ตลอดเลยอ่ะตัวนี้ราคา899ลูกค้าขาลูกค้าที่ดูไลฟ์สดนะแคปหน้าจอพี่หมวยมาพี่หมวยให้ส่วนลดคันนี้อีก 29,000 บาทนะคะคันนี้บอกเลยเหลือเท่าไหร่นะ899เหลือ87ถ้วน87ถ้วนพี่มาเลยนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ 15,000 เองเนาะเป็นนี้เป็นตัว RS นะคะภายในล็อกหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเปิดกุญแจให้ลูกค้าดูสักครู่ ลูกค้าขาที่ร้านน่ะจะมีตัวรุ่นนี้2คันนะ จะมีสีแดงกับสีขาวมุกแบบไอ้สีขาวเทาแบบนี้เนาะเผื่อลูกค้าไหนที่อยากดูสีอื่นๆเพิ่มเติม อาจจะมืดหน่อยนะลูกค้าขาพอดีว่าวันนี้แบบข้างวันนี้อากาศฝนเหมือนจะตกนิดนึง แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ เขาจะมีซันรูฟเป็น panoramic sunroof
เป็นหลังคาแก้วเฉยๆพี่
เป็นหลังคาแก้วเหรอ
เปิดไม่ได้พี่
อ๋อ อู้
แต่ยาว
หลังคาใหญ่มาก ยาวแบบยาวเต็มเลยพี่บอกเลยว่าคันนี้นะ ออปชั่นฟังก์ชันครบมากเลยนะคะ ออกห้างป้ายแดงก็ล้านต้นๆ น่าจะแพงกว่า CHR ไปด้วยเนาะอ่ะคันนี้ก็ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะคะ เป็นตัว RS นะสำหรับคันนี้เป็นตัว RS นะคะ ลูกค้าขาดูได้เลยเห็นไหมสวยมาก 1.5 eHEV แล้วก็ Toyota Corolla Cross มีด้วยอีกหนึ่งคันนะคะ เผื่อว่าลูกค้าท่านไหนที่ไม่อยากได้สีดำอยากจะได้สีขาว เราก็มีมาให้ลูกค้าได้เลือกมากหลากหลาย เหมือนเช่นลูกค้า เรามีน้ำโค้กจะกินน้ำแดงเนี่ย เราก็มีเผื่อให้นะอ่ะมาไปดูอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เป็น Toyota ไอ Honda HRV EHEV นะคะ RS มีสีแดงอีกหนึ่งคันมาเลยค่ะ สีแดงช่วงนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะที่ร้านของเรานะคะ ขายออกไปแบบหลายรุ่นหลายคันเลยเนาะมา อยู่ไหนอะครับ
ข้างหลังสุดเลยครับ
อยู่หลังสุด มา เดี๋ยวเราไปเดินชมนะคะสำหรับสต็อกรถด้านหลังที่ร้านของเรากัน จริงๆ มีรถแบบให้ลูกค้าเลือกชมมาเยอะมาก นี่อินโนวาตัวท็อปสุดที่ชนโชว์รูม เลขไมล์10,000โล ติดจองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ พี่คุ้มมากอะออกห้างป้ายแดงแบบโอ้โห ราคาเท่า Fortuner นะคะ ของเราก็ประหยัดไปหลายแสนเลย มา นี่ก็จะเป็นแบบพวกกลุ่มรถเก๋งทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Honda City Toyota Yaris Eco Car Nissan March Nissan March เหลือในร้านแค่อีกไม่กี่คันแล้วนะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ Eco Car ไซส์เล็กราคาถูกๆนะ มาเลยนะจ๊ะ นี่มีให้เลือกหลากหลายมาก MG5 Toyota Vios นะคะ Xpander Nissan Teana Ford Ever เออคันนี้ไม่ได้คันนี้ ขายแล้วมั้ง
ไม่ขายแล้วขายแล้ว
ขายแล้วขายแล้วรอลูกค้ามารับรถนะคะ MG นี่ก็ขายแล้ว
ขายแล้ว
กำลังทำความที่ให้ดูนะคะ อันนี้ก็ HRV RS นะคะ 1.5 eHEV นะ เห็นไหมบอกแล้วนะคะว่ารถที่ชาลีคาของเรา พี่หมวยนี่คือ ทีไม่เช็ดได้ครับ อันนี้คือให้ดูได้เลยนะว่าทีมงานเรานะคะเอากล้องไปไหนอะ <laughs> กำลังมองหากล้องกล้องเดินไปซะก่อน เช็ดล้างความสะอาดนะคะรถที่เข้ามาเนี่ยเรามีการสปาทุกคันดูความเงาดิอันนี้แค่เพิ่งล้างเสร็จนะยังไม่ได้ลงเคลือบขัดสีต่างๆเห็นไหมดูสิ ยังเงาวับขนาดนี้นี่และสีแดงนะโอ้โห ยิ่งมันอยู่ใต้ไฟเนาะโคตรแจ่มเลยพี่เป็นแดงแบบ เทียบเท่ากับสีแดงมาสด้าได้เลยพี่หมวยชอบสีแดงของแบรนด์มาสด้าพอมาเจอ Honda HR-V RS ตัวรุ่นนี้นะทำออกมาสวยเหมือนกันเลยนะคะคันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ผมยังไม่เพิ่งเห็นเหมือนกันพี่
รถเพิ่งมา
สองวันนี้พี่ผมไม่ได้ดูเลย
อ๋อ รถเพิ่งมาได้2 วันเลยพี่จ๋าสีแดงนี่คือ New In มาใหม่ดูดิ สวยมากทีมงานของเรามีการสปามาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วแอดมินจ๋าฝากแจ้งราคา HRV RS 1.5 EHEV คันนี้ให้นิดนึงว่าปีอะไรนะคะรุ่นปีอะไรราคาเท่าไหร่นะแล้วก็ให้ส่วนลดอยู่แล้วนะคะโปรโมชั่นของเรานะคะจอง 2,000 นะลดไปเลย 20,000 บาทหุยคันนี้ new in มาใหม่สีแดงสวยมากใครที่สนใจอยู่นะคะมาได้เลยอ๋อแล้วก็นี่ Toyota Veloz นะคะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำให้ลูกค้าเลือกชมนะ Toyota Camry โอ้ที่ร้านมีให้ลูกค้าเลือกเยอะมากอะเอาจริงๆนะ อันนี้ก็ Toyota Camry นะคะเป็นตัวท็อปไฮบริดกับตัวท็อปเบนซินขาวกับดำให้ลูกค้าเลือกเนาะโอเคค่ะก็ไลฟ์มาสักพักแล้วนะเดี๋ยววันนี้พี่หมวยจะต้องขออนุญาตปิดไลฟ์สดไว้นิดนึงนะเพราะว่าวันนี้พี่หมวยไลฟ์เองคนเดียวนะคะยังไงก็ชาลีคาของเรานะคะมีรถให้ลูกค้าเลือกชมมากมายนะคะถึง250คันนะเรื่องการทำสินเชื่อนะคะไฟแนนซ์ต่างๆมาปรึกษาได้ก่อนนะคะดอกเบี้ยมือสองของเราเริ่มต้นนะ 1.89 ใครที่คิดว่าดอกเบี้ยรถมือสองอ่ะแพงโคตรแพงพี่ขาลองเปิดใจมาคุยกับชาลีคาก่อนนะเพราะว่าเราได้รับ ดอกเบี้ยที่ดีสุดให้กับลูกค้า ซึ่งไม่ได้มีเยอะนะคะสำหรับกลุ่มดอกเบี้ยเรทดีๆแบบนี้นะยังไงวันนี้พี่หมวยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะลูกค้าท่านไหนที่อยากเข้ามาดูรถร้านเราเปิดทุกวันนะ 8:30 นจนถึง 6:30 นมาได้เลยวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ